ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Stone List พื้นที่ของคนรักหินค่ะ คลิปนี้เบนจะมาพูดคุยเกี่ยวกับหินโลโดไลต์หรือว่า Garden Quartz หรือที่คนไทยเรียกว่าแก้วปวกจะมีที่มาที่ไปอย่างไรลองไปฟังกันค่ะ หินโลโดไลต์หรือที่รู้จักกันในชื่อ Garden Quartz หรือจะเป็นชื่ออื่นๆ เช่น Shamanic Dreamstone Scenic Quartz Inclusion Quartz Landscape Quartz Phantom Quartz Ghost Quartz หรือจะเป็นโลดไลต์หรือว่าโลดิไลต์ก็ได้ค่ะ ส่วนภาษาไทยเราเองเรียกว่าแก้วปวกค่ะ ซึ่งคำว่าปวกเป็นภาษาเหนือโบราณแปลว่าฟองน้ำ แสดงถึงสิ่งที่มีลักษณะฟูขึ้นมาเหมือนต้นไม้ ใบหญ้า ตะไคร่น้ำ ปะการัง สาหร่าย ซึ่งจะเรียกรวมๆว่าปวกค่ะ จัดเป็นแก้วโป่งคำชนิดหนึ่งค่ะ หินโลโดไลต์หรือว่า Garden Quartz จัดเป็นหินควอตซ์ใสค่ะ แต่ว่ามีแร่ธาตุต่างๆ เป็นมลทินเจือปนอยู่เป็นจำนวนมากอยู่ภายในเนื้อหินค่ะ ดังนั้นองค์ประกอบทางเคมีหลักๆก็คือซิลิคอนไดออกไซด์ ส่วนแร่ธาตุอื่นๆที่เป็นมลทินเจือปนได้แก่ และเฮมาไทต์ก็จะให้สีแดงอยู่ภายในค่ะ ถ้าเป็นเหล็กออกไซด์ก็จะให้ลักษณะเหมือนสนิมหรือสีน้ำตาลแดง ถ้าเป็นสารประกอบคลอไรด์ก็จะให้สีขาวอยู่ภายในมีลักษณะคล้ายตะไคร่น้ำค่ะ แต่ถ้าเป็นแร่ธาตุคลอรีนก็จะให้สีเขียวอยู่ภายในค่ะ ดังนั้นเฉดสีของหินโลโดไลต์หรือว่า Garden Quartz ก็จะมีได้ตั้งแต่สีแดง ชมพู ม่วง ส้ม ขาวครีม สีน้ำตาล สีเขียวเลยล่ะค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับแร่ธาตุที่เป็นมลทินเจือปนนะคะ ทำให้หิน Garden Quartz นี้เป็นคล้ายๆกับภาพทิวทัศน์ธรรมชาติที่ถูกบรรจุอยู่ภายในหิน ซึ่งแต่ละอันก็จะมีลักษณะแตกต่างกันไปนะคะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่มีชิ้นใดที่จะเหมือนกันได้ค่ะ หินโลโดไลต์มีความแข็งอยู่ที่ระดับ เจ็ด โม แข็งทนทานใช้ได้เลยค่ะ มีความมันวาวคล้ายแก้ว มีความโปร่งใสจนไปถึงโปร่งแสง แหล่งขุดพบมากที่สุดอยู่ที่ประเทศบราซิล แคนาดา ออสเตรเลีย เป็นต้นค่ะ สำหรับการดูแลรักษาหินโลโดไลต์หรือว่า Garden Quartz นั้น ใช้น้ำสะอาดหรือว่าน้ำสบู่อ่อนๆล้างก็พอค่ะ และหลีกเลี่ยงสารเคมีในครัวเรือนนะคะ สำหรับนักสะสมหรือผู้ที่ชื่นชอบหินชนิดนี้นะคะ หากอยากหามาครอบครองสักชิ้นแล้วแล้วก็สิ่งแรกที่จะต้องพิจารณาก็คือดูความใสของควอตซ์ค่ะ ที่จะต้องมองเห็นส่วนที่อยู่ภายในหินได้ชัดเจน ลำดับต่อมาก็ดูความงามของสวนค่ะ ซึ่งก็คือการเรียงตัวของแร่ที่อยู่ภายในหินนะคะ จะต้องสวยงามดุจสวนธรรมชาติ เลือกตามที่เรามองแล้วชอบถูกจริต สบายตาสบายใจเลยค่ะ โดยต้องพึงระลึกไว้เสมอนะคะว่าหินแท้แต่ละชิ้นจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนกันค่ะ และสีของแร่จะไม่อิ่มตัวสีเข้มชัดสม่ำเสมอจนเกินไปด้วยนะคะ หากหินก้อนใดสีเข้มสม่ำเสมอชัดจนเกินไปเหมือนกันทุกชิ้น อาจจะเป็นของลอกเลียนแบบได้ค่ะ ส่วนทางด้านความเชื่อเกี่ยวกับหินโลโดไลต์หรือว่า Garden Quartz ซึ่งคนไทยทางภาคเหนือเรียกว่าแก้วปวก จะเป็นแก้วโป่งคำชนิดหนึ่ง ให้คุณในด้านเมตตามหานิยม เหมาะสำหรับผู้ที่ทำมาค้าขาย มีกิจการส่วนตัว หรือผู้ที่ต้องติดต่อกับบุคคลอื่นๆ ต้องการให้การเจรจาเป็นผลสำเร็จลุล่วง รวมไปถึงใครที่ต้องทำงานกับผู้ใหญ่ พลังของหินนะคะจะช่วยส่งเสริมให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือเอ็นดู เสริมความสำเร็จในหน้าที่การงาน เสริมดวงค้าขาย คอยดึงดูดทรัพย์ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ทำให้อยู่เย็นเป็นสุข แคล้วคลาดปลอดภัยด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ หินโลโดไลต์ยังได้ขึ้นชื่อว่าเป็นศิลาสหาย เปรียบเสมือนเป็นเพื่อนคู่คิด นำทางจิตวิญญาณของผู้เป็นเจ้าของ เชื่อมโยงกับพลังงานของจักรวาล ช่วยล้างพลังงานที่ไม่ดี support จักระมงกุฎที่อยู่กลางกระหม่อมศีรษะ สัมพันธ์กับจิตใต้สำนึก เชื่อว่าเป็นจุดศูนย์กลางสูงสุดที่เชื่อมต่อกับเทพเจ้า ซึ่งจะช่วยให้คุณมีสมาธิมั่นคง อารมณ์สงบ ผ่อนคลาย มีสมาธิและความจำดีขึ้น ช่วยกระตุ้นความฝันให้ชัดเจน ช่วยให้เห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้น ซึ่งนั่นอาจจะเป็นสื่อนำพลังงานให้มีผลเป็นแรงบันดาลใจในชีวิตของคุณก็เป็นได้ และยังช่วยเพิ่มออร่านำพาโอกาสดีๆ และความโชคดีมาสู่ผู้เป็นเจ้าของอีกด้วยค่ะ รวมไปถึงความงดงามของสวนธรรมชาติในหินเอง ก็จะช่วยให้เราผ่อนคลายระหว่างวันทุกครั้งที่คุณจ้องมอง จึงเหมาะอย่างยิ่งกับคนที่ทำงานหน้าคอมพิวเตอร์นานๆ เพื่อพักสายตาและซึมซับพลังจากธรรมชาติด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับหินโลโดไลต์ Garden Quartz หรือว่าแก้วปวก ผ่านกาลเวลาสะสมสายแร่จนรังสรรค์ความงามตามธรรมชาติอยู่ภายในหิน ก็เช่นเดียวกับชีวิตของคนเราที่ผ่านประสบการณ์มามากมาย เมื่อคุณเห็นความงดงามในหินคุณก็จะได้เห็นความงดงามในชีวิตของคุณด้วยเช่นกันค่ะสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Stone List พื้นที่ของคนรักหินด้วยนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ